สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นกลุ่มที่สามนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลดา อันประเสริฐ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่ สายทำศิลป์ค่ะ
สวัสดีครับผมนายทัศธร ปาลี รหัสหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์หกครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุวิทย์ เลิศล่านะครับ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์สาม ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสวิทย์ใจป้อนะครับ รหัสหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์แปดครับ
ค่ะ มาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ มาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีจำนวน สาม มาตรฐานได้แก่ หนึ่ง มาตรฐานคุณภาพของผู้เรียน ประกอบไปด้วยผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนนะคะ แล้วก็คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ มาตรฐานที่หนึ่งนะคะ คุณภาพของผู้เรียนประกอบไปด้วย หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการวิชาการของผู้เรียน มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ สอง มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา สาม มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม สี่ มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา หก มีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่ออาชีพค่ะ สอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน หนึ่ง การมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามสถานศึกษากำหนด สอง ความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย สาม การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย สี่ สุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม ผลการเรียนรู้ที่เป็นคุณภาพของผู้เรียนทางด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ประกอบด้วยความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ และการคิดประเภทต่างๆ การสร้างนวัตกรรม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร การมีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เป็นค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด ความภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทย การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย รวมทั้งสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคมค่ะ ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนนะคะ ผู้เรียนมีทักษะในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณตามเกณฑ์ที่สถานศึกษา แต่ระดับชั้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและการแก้ปัญหา ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดจำแนกแยกแยะ ใคร่ครวญไตร่ตรอง พิจารณาอย่างรอบคอบ โดยใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ มีการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล สาม มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ผู้เรียนมีความสามารถในการรวบรวมความรู้ได้ทั้งด้วยตัวเองและการทำงานเป็นทีม เชื่อมโยงองค์ความรู้และประสบการณ์มาใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ อาจเป็นแนวคิด โครงการ โครงงาน ชิ้นงาน ผลผลิต สี่ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อการพัฒนาตนเอง สังคม ในด้านการเรียนรู้ การสื่อสาร การทำงาน อย่างสร้างสรรค์และมีคุณธรรม ห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนบรรลุและมีความก้าวหน้าในการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษาจากพื้นฐานเดิม ความเข้าใจ ทักษะกระบวนการต่างๆ รวมทั้งความก้าวหน้าในผลการทดสอบระดับชาติ หก มีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่ออาชีพ ทักษะพื้นฐานในการจัดการ เจตคติที่ดีพร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับชั้นที่ทำงานหรืองานอาชีพ
ครับ หนึ่งจุดสอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนนะฮะ หนึ่ง มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีพฤติกรรมเป็นผู้นำที่มีคุณธรรม จริยธรรม เคารพในกติกา มีค่านิยมและจิตสำนึกตามสถานศึกษากำหนดโดยไม่ขัดกับกฎหมายและวัฒนธรรมอันดีของสังคม สอง มีความภูมิภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ผู้เรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าของคนไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีไทย รวมทั้งภูมิปัญญาไทย สาม ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย ผู้เรียนยอมรับและอยู่ร่วมบนความแตกต่างระหว่างบุคคล ในด้านเพศ วัย เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม ประเพณี สี่ มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม ผู้เรียนมีการรักษาคุณภาพและสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิต อารมณ์ และสังคม และแสดงออกอย่างเหมาะสม ในแต่ละช่วงวัยสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุข เข้าใจผู้อื่น ไม่ขัดแย้งกับผู้อื่น มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ สองจุดหนึ่ง มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพัฒนากิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน สองจุดสอง มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา สองจุดสาม ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้านตามหลักสูตรสถานศึกษาและกลุ่มเป้าหมาย สองจุดสี่ พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ สองจุดห้า จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สองจุดหก จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้
สองจุดหนึ่ง นะครับ มีเป้าหมายวิจารณทิสัยและพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดอย่างชัดเจนนะครับ สถานศึกษาที่กำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์และพันธกิจไว้อย่างชัดเจน สอดคล้องกับ บทบาทของสถานศึกษานะครับ ความต้องการของชุมชนท้องถิ่นและวัตถุประสงค์ของแบบแผนศึกษาแห่งชาติ นโยบายรัฐบาล และของต้นสังกัด รวมทั้งทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม สองจุดสอง นะครับ มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา สถานศึกษาสามารถบริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษาอย่างชัดเจนและเป็นระบบ ทั้งในส่วนการวางแผน พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา การนำแผนไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพของการศึกษา มีการติดตามการตรวจสอบประเมินผลและปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการบริหารอัตรากำลังทรัพยากรของการศึกษา และระบบดูแลช่วยเหลือของนักเรียน มีระบบทัศนวิสัยภายในโรงเรียน <coughs> การนำข้อมูลมาใช้ในการพัฒนาบุคลากรและการศึกษา สองจุดสาม ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้านตามหลักสูตรสถานศึกษาและกลุ่มเป้าหมาย สถานศึกษา หรือบริหารจัดการเกี่ยวกับงานวิชาการทั้งด้านการพัฒนาหลักสูตร กิจกรรมเสริมหลักสูตร ที่เน้นเป้าหมายคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน เชื่อมโยงวิถีชีวิตจริง และครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย หมายรวมถึงการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มที่เรียนแบบควบคุมหรือกลุ่มที่เรียนร่วมด้วยกัน สองจุดสี่ นะครับ พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ สถานศึกษาส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพมาใช้การพัฒนางานและเรียนรู้ของผู้เรียน
มาตรฐานที่สามกระบวนการจัดการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ มีห้าข้อนะครับ หนึ่ง จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริงนะครับ สอง ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ สามครับ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวกนะครับ สี่นะครับ ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนเป็นอย่างเป็นระบบนะครับ ห้านะครับ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้นะครับ สามจุดหนึ่ง นะครับ จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้นะครับ ตัวชี้วัดของนัก เอ่อ ของหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริงนะครับ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมได้จริง มีรูปแบบการจัดการเรียนรู้เฉพาะสำหรับผู้ที่มีความจำเป็นและต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะครับ สามจุดสอง นะครับ ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้นะครับ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนรู้โดยสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากสื่อที่หลากหลายนะครับ สามจุดสาม นะครับ มีการบริหารจัดการเรียนรู้เชิงบวก ครูผู้สอนมีการบริหารจัดการเรียนโดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ให้เด็กรักครู ครูรักเด็ก และเด็กรักเด็กนะครับ เด็กรักที่จะเรียนรู้สามารถเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ สามจุดสี่ นะครับ ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียนนะครับ มีการตรวจสอบและประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนโดยใช้เครื่องมือและวิธีการวัดและประเมินผลที่เหมาะสมกับเป้าหมายการจัดการเรียนรู้นะครับ และให้ผู้ข้อมูลสอดย้อนกลับแก่ผู้เรียนเพื่อนำไปใช้พัฒนาการเรียนรู้นะครับ สามจุดห้า นะครับ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้นะครับ ครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกับแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์รวมทั้งให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสรุปนะคะ มาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในประเทศไทยนะคะ คือแนวทางที่กำหนดขึ้นเพื่อให้การศึกษาภาคบังคับ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีคุณภาพและสามารถพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีความรู้ ทักษะและคุณลักษณะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในสังคม และการเรียนรู้ในอนาคต มาตรฐานการศึกษานี้ประกอบไปด้วยหลายด้าน เช่น หนึ่ง มาตรฐานด้านเนื้อหาวิชากำหนดเนื้อหาวิชาในแต่ระดับการเรียน เช่น ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ภาษาอังกฤษ และการศึกษาพลเมือง เพื่อให้ผู้เรียนมีพื้นฐานความรู้ที่แข็งแกร่ง สอง มาตรฐานด้านการ มาตรฐานด้านทักษะการเรียนรู้ เน้นการพัฒนาทักษะที่สำคัญ เช่น การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การเรียนรู้ตลอดชีวิต และทักษะการสื่อสาร สาม มาตรฐานด้านคุณลักษณะของผู้เรียน ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และทักษะชีวิต สี่ มาตรฐานด้านการประเมินผล การประเมินผลการเรียนรู้จะต้องมีความโปร่งใสและความหลากหลาย ห้า มาตรฐานด้านการจัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนควรใช้วิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับลักษณะของผู้เรียนและส่งเสริมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ทั้งหมดนี้นะคะ มีเป้าหมายเพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาความรู้ ความคิด คุณลักษณะที่เหมาะสม กับการเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ